ยินดีต้อนรับกลับมา WKP Auto วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดและค่อนข้างอ่อนไหวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นคือการพูดถึงระบบขีปนาวุธในประเทศไทย ทั้งในด้านสมรรถนะทางเทคนิคความสามารถรวมถึงการถกเถียงเรื่องราคาและการจัดหา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องของยุทโธปกรณ์ทางทหารเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวพันไปถึงภูมิรัฐศาสตร์ยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ และอิทธิพลในระดับภูมิภาคด้วยจุดประสงค์ของเราคือการรีวิวอย่างครบถ้วนชัดเจน วิเคราะห์ว่าไทยมองเทคโนโลยีขีปนาวุธอย่างไร ระบบใดที่สำคัญที่สุดมาตรฐานด้านสมรรถนะที่ควรให้ความสนใจมีอะไรบ้าง และราคาที่แนบมากับอาวุธเหล่านี้คุ้มค่าหรือไม่ ขีปนาวุธได้กลายเป็นศูนย์กลางของกองทัพยุคใหม่เพราะมีบทบาททั้งการป้องปรามและการป้องกันเชิงยุทธศาสตร์ ประเทศไทยซึ่งตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ย่อมเผชิญทั้งโอกาสและความท้าทายในการตัดสินใจจัดหา ระบบขีปนาวุธที่ไทยจัดหามาในอดีตอาจถือว่าค่อนข้างระมัดระวังเมื่อเทียบกับประเทศที่มีกองทัพขนาดใหญ่ แต่ความกังวลด้านความมั่นคงที่เพิ่มขึ้นและความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทำให้ประเด็นนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาถกเถียงมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อรีวิวระบบขีปนาวุธสิ่งแรกที่ต้องพูดถึงคือระยะยิง ขีปนาวุธระยะสั้นสามารถยิงได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย กิโลเมตร เพียงพอสำหรับการปฏิบัติการเชิงยุทธวิธีและการป้องกันชายแดน ระบบระยะกลางสามารถยิงได้ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งครอบคลุมประเทศรอบข้างมากขึ้นส่วนระบบระยะไกลหรือข้ามทวีปแม้จะมีความก้าวหน้ามาก แต่สำหรับไทยยังไม่ใช่เรื่องที่เหมาะสมทั้งจากมิติการทูตและพันธกรณีระหว่างประเทศ ด้านความแม่นยำระบบสมัยใหม่ใช้การนำวิถีที่หลากหลาย ตั้งแต่ระบบเฉื่อย ไอ เอ็น เอส จี พี เอส เรดาร์ ไปจนถึงการนำวิถีในขั้นสุดท้าย ค่ายิ่งเล็กขีปนาวุธยิ่งสามารถทำลายเป้าหมายที่แข็งแกร่งได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นบังเกอร์ศูนย์บัญชาการหรือเรือรบสำหรับไทยแล้วความแม่นยำมีความสำคัญมากกว่าพลังทำลายล้างสูงสุด เพราะเป้าหมายคือการป้องปรามอย่างน่าเชื่อถือมากกว่าการยกระดับความขัดแย้ง ความเร็วและความคล่องตัวก็เป็นปัจจัยหลัก ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงและไฮเปอร์โซนิกกำลังถูกพัฒนาและทดสอบทั่วโลก โดยสามารถเดินทางได้ ห้าถึงสิบ เท่าของความเร็วเสียงและหลบเลี่ยงเรดาร์ได้แม้ไทยยังไม่ได้ครอบครองระบบเช่นนี้ แต่เมื่อพูดถึงอนาคตก็ต้องคิดถึงการลงทุนในระบบที่อย่างน้อยสามารถเชื่อมต่อกับการป้องกันภัยจากขีปนาวุธรุ่นใหม่ๆได้ ความคล่องตัวคืออีกข้อได้เปรียบ ระบบที่ติดตั้งบนรถบรรทุกหรือแท่นยิงเคลื่อนที่ มีโอกาสรอดสูงกว่าระบบประจำที่ ในภูมิประเทศที่หลากหลายของไทย การมีระบบเคลื่อนที่ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นและทำให้คู่แข่งโจมตีได้ยากขึ้น เมื่อพูดถึงการจัดหาข้อถกเถียงในไทยมักโยงไปถึงระบบจากจีน เช่น SY สี่ร้อย หรือแม้แต่การพูดถึงตระกูล ดี เอฟ ซึ่งจีนโฆษณาว่ามีประสิทธิภาพคุ้มค่าและเป็นทางเลือกแทนตะวันตกตัวอย่างเช่น SY สี่ร้อย มีระยะยิงราว สี่ร้อย กิโลเมตร บรรทุกหัวรบได้หลายแบบใช้น้ำมันเชื้อเพลิงแข็งที่ยิงได้รวดเร็ว ซึ่งสำหรับไทยแล้วถือว่าครอบคลุมเกือบทั้งชายแดน ด้านราคาไม่ได้จบแค่ค่าขีปนาวุธ แต่รวมถึงรถยิงระบบบัญชาการการฝึกการซ่อมบำรุงและการจัดการอะไหล่ด้วยค่าใช้จ่ายระบบหนึ่งแบตเตอรี่ของขีปนาวุธระยะสั้นอาจอยู่ที่ สองร้อยถึงสี่ร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งหมายความว่าทุกครั้งที่ไทยจะจัดหา ไม่ใช่แค่ซื้อตัวขีปนาวุธแต่ต้องลงทุนในระบบนิเวศทั้งหมด การชั่งน้ำหนักระหว่างสมรรถนะและราคา คือจุดที่การรีวิวเข้มข้นที่สุด หากระบบให้ระยะยิงที่ป้องปรามได้ มีความแม่นยำในระดับ ซี อี พี ห้าสิบ เมตร และมีความคล่องตัวเพียงพอ แม้ราคากลางๆก็ถือว่าคุ้มค่า ในทางกลับกันระบบที่ล้ำสมัยเกินความจำเป็นและราคาแพง อาจไม่คุ้มค่ากับงบประมาณและสร้างแรงกดดันทางการทูตโดยไม่จำเป็น การจัดซื้อยังมีมิติทางการเมืองระหว่างประเทศ ซื้อจากจีนอาจช่วยกระชับความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ แต่ก็อาจสร้างแรงกดดันกับพันธมิตรตะวันตก ซื้อจากสหรัฐอเมริกาหรือยุโรปอาจได้ความเข้ากันได้กับเทคโนโลยีบางอย่าง แต่ก็มักมีราคาสูงและเงื่อนไขทางการเมืองแฝงอยู่ สำหรับการใช้งานไทยมีกรณีสำคัญคือการป้องกันชายฝั่ง ด้วยเส้นทางเดินเรือและน่านน้ำที่สำคัญ ระบบที่มีสมรรถนะต่อต้านเรือความเร็วสูงและเคลื่อนที่ได้จะช่วยเพิ่มศักยภาพอีกกรณีคือความมั่นคงตามแนวชายแดน การมีขีปนาวุธระยะสั้นที่เชื่อถือได้ช่วยป้องปรามภัยคุกคามจากเพื่อนบ้าน และในภาพรวมคือการป้องปรามไม่ว่าระบบจะถูกใช้จริงหรือไม่ แค่การมีไว้ในครอบครองก็ทำให้คู่แข่งต้องคิดหนักขึ้น ด้านการเงินงบกลาโหมไทยมีการขึ้นลงตามรอบการเมืองและเศรษฐกิจ การลงทุนหลายพันล้านในระบบขีปนาวุธอาจกดดันงบประมาณด้านอื่นๆ ดังนั้นทุกการจัดหาต้องตรวจสอบความคุ้มค่าอย่างเข้มงวด ต้นทุนวงจรชีวิตจึงสำคัญกว่าราคาซื้อเริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นค่าฝึกค่าบำรุงรักษาค่าที่เก็บและการอัปเกรดเมื่อใช้เวลายาว ยี่สิบ ปีค่าใช้จ่ายอาจมากกว่า สองถึงสาม เท่าของราคาตั้งต้น นอกจากนี้ยังมีมิติด้านสังคมประชาชนบางส่วนตั้งคำถามว่าทำไมต้องใช้เงินมหาศาลกับขีปนาวุธแทนที่จะนำไปลงทุนด้านสาธารณสุขหรือการศึกษา ทำให้กองทัพจำเป็นต้องอธิบายอย่างโปร่งใสถึงเหตุผลและความคุ้มค่า เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเวียดนามลงทุนในระบบบาสชั่นจากรัสเซียสิงคโปร์ใช้ระบบป้องกันที่ซับซ้อนจากตะวันตก เมียนมาเน้นระบบจรวดหลากหลายสิ่งนี้ทำให้ไทยต้องคำนึงถึงการแข่งขันระดับภูมิภาคด้วย ในที่สุดความคุ้มค่าของระบบขีปนาวุธไม่ได้วัดแค่สเปค แต่ขึ้นอยู่กับการบูรณาการเข้ากับสถาปัตยกรรมการป้องกันโดยรวม ไม่ว่าจะเป็นระบบบัญชาการเรดาร์ดาวเทียมหรือการฝึกผสมหากขีปนาวุธที่แม่นยำถูกบูรณาการอย่างดี แม้ไม่ใช่รุ่นที่แพงที่สุดก็สามารถมอบศักยภาพสูงสุดได้ โดยสรุปการรีวิวสมรรถนะและราคาขีปนาวุธของไทยคือการหาสมดุล ระยะยิงความแม่นยำความเร็วความคล่องตัวและการรอดพ้นนิยามสมรรถนะ ส่วนต้นทุนเริ่มต้นต้นทุนระยะยาวและข้อแลกเปลี่ยนทางการเมืองนิยามด้านราคา ทางเลือกที่ดีที่สุดของไทยอาจไม่ใช่ระบบที่ล้ำสมัยที่สุดหรือถูกที่สุด แต่คือระบบที่เสริมสร้างความมั่นคงได้อย่างยั่งยืนและสมดุลกับงบประมาณ นี่คือการเจาะลึกที่ครบถ้วนเพื่อให้เห็นทั้งข้อมูลเชิงเทคนิคและมิติยุทธศาสตร์ขององค์การจัดหาขีปนาวุธในประเทศไทย